ครับในด้านความสัมพันธ์กับงานอื่น และจรรยาบรรณวิชาชีพของนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ งานสุขศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานอาชีวอนามัย ซึ่งก็แน่นอนว่ามีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับงานด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานด้านอาชีวเวชศาสตร์ งานด้านพิษวิทยาอุตสาหกรรม งานด้านกายศาสตร์นะครับหรือทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ และการบริหารจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย นักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับก็จึงต้องมีส่วนร่วมในการทำงานกับบุคลากรหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักอาชีวอนามัย หรือเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการนะครับ ตรวจวัดนะครับ ประเมินนะครับ แล้วก็ควบคุมกำจัดอันตรายต่างๆ จากสภาพแวดล้อมการทำงานนะครับ ให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยหรือว่าสามารถยอมรับได้ นอกจากนี้นะครับ นักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมก็ยังมีส่วนต้องทำงานร่วมกับแพทย์อาชีวเวชศาสตร์นะครับ ในเรื่องของการ ประเมินครับภาวะสุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน นะครับ การตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะ เชื่อมโยงนะครับกับผลการตรวจประเมินสภาพแวดล้อมการทำงานนะครับ เพื่อที่จะบ่งชี้ถึงความเป็นเหตุเป็นผลของการเกิด โรคหรือผลกระทบนั้นๆนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีพยาบาลอาชีวอนามัยนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปนะครับในสถานประกอบการขนาดใหญ่หลายแห่งนะครับ ก็จะมีพยาบาลอาชีวอนามัยประจำอยู่นะครับ ซึ่งพยาบาลอาชีวอนามัยก็เป็นบุคคลหนึ่งที่จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการดำเนินงาน ด้านการดูแลสุขภาพอนามัยนะครับของผู้ปฏิบัติงานในหลาย ๆ ประเด็นนะครับ เช่นในเรื่องของการติดตาม การเฝ้าระวัง ผลการตรวจสุขภาพ และเรื่องการได้รับปัจจัยเสี่ยง หรือความเสี่ยงต่ออันตรายนะครับจากสภาพแวดล้อมการทำงาน มีในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพ นะครับ การอนุรักษ์การได้ยินนะครับ หรือดูแลลักษณะท่าทางการทำงาน หรือประเด็นทางด้านกายศาสตร์นะครับ นักพิษวิทยาอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งที่จะมีส่วนนะครับในการช่วย เรื่องของการประเมินผลกระทบครับของการได้รับ หรือการสัมผัสสารพิษหรือสารเคมีต่างๆ จากสภาพแวดล้อมการทำงานนะครับ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงาน นะครับ ก็จะมีส่วนในการช่วยพิจารณานะครับ เช่นการเลือกใช้ ตัวชี้วัดทางชีวภาพที่เหมาะสมนะครับในการตรวจสุขภาพนะครับ เพื่อที่จะบ่งชี้นะครับการรับสัมผัสอันตรายเหล่านั้นครับ นักกายศาสตร์นะครับ ถือว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งนะครับ ที่ก็เรียกได้ว่ามีส่วนสำคัญในเรื่องของการ ออกแบบนะครับ การจัดสภาพการทำงาน นะครับ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปฏิบัติงานนะครับ เรื่องของสถานที่ทำงาน แล้วก็ช่วยในการดูแลออกแบบงานเนี่ยนะครับ ให้มันเหมาะสมกับตัวผู้ปฏิบัติงาน และนอกจากนี้นะครับในส่วนของนายจ้างและลูกจ้างนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่นักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมจะต้อง มีส่วนร่วมในการที่จะทำงานประสานงานนะครับโดยนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็จะต้องให้ข้อมูลกับนายจ้างนะครับในเรื่องของการที่จะดำเนินการในการดูแลนะครับปรับปรุงสภาพแวดล้อมการทำงาน ในขณะเดียวกันนะครับก็จะต้องมีการสื่อสารกับลูกจ้างนะครับในแง่ของการให้ความรู้นะครับพยายามสร้างเสริมความเข้าใจ ให้กับลูกจ้างถึงวิธีการทำงานนะครับแนวทางปฏิบัติตัวที่มันปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับก็เลยถือซะว่าเป็นคนกลางนะครับในการประสานงานระหว่างผู้บริหารนะครับและผู้ปฏิบัติงานครับ ในด้านจรรยาบรรณวิชาชีพของนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับก็ได้มีการกำหนดขึ้นและเป็นที่ยอมรับกันอย่างแพร่หลายนะครับมีการกำหนดให้เป็น Code of Ethics นะครับโดยคณะกรรมการบริหารงานสุขศาสตร์อุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกานะครับหรือ ABIH นะครับซึ่งก็มีสาระสำคัญก็คือนักสุขศาสตร์อุตสาหกรรมเนี่ยนะครับจะต้อง ปฏิบัติตามหลักการทางวิชาชีพนะครับ ยึดหลักการวิชาการเพื่อมุ่งเน้นในเรื่องของการปกป้อง คุ้มครองสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานเพราะฉะนั้นก็จะต้องไม่บิดเบือน ไม่ซ่อนเร้นข้อเท็จจริงในการรายงานผลต่างๆหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิด นอกจากนี้นะครับก็จะต้อง ให้ข้อมูลที่เป็นความจริงถูกต้องตามหลักวิชาการด้านสุขศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับเพื่อใช้ในการดูแลนะครับหรือแก้ไขปัญหาผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ต้องมีการทบทวนข้อมูลอยู่เสมอ นะครับต้องรักษาความลับนะครับของข้อมูลที่ได้รับในระหว่างการดำเนินงานยกเว้นกรณีจำเป็นที่เป็นเรื่องของกฎหมายนะครับแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือเกิดความคิดเห็นไม่ตรงกันและกระทบต่อการดำเนินงานก็จะต้องวางตัวเป็นกลาง นอกจากนี้ก็จะต้องปฏิบัติงานในส่วนที่เป็นความสามารถหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะของตัวเองเท่านั้น และท้ายที่สุดก็คือจะต้องรับผิดชอบต่อวิชาชีพไม่ประพฤติหรือปฏิบัติตนที่เป็นลักษณะของการทำลายวิชาชีพนะครับหรือทำให้เสื่อมเสียนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของจรรยาบรรณในภาพรวมครับ